สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตธินันท์แป้นขำค่ะ เป็นครูฝึกห้อง 447 ค่ะ รหัส 65-08-53 ค่ะ /056 ประสบการณ์หรือ วิธีการที่ ดิฉันได้ฝึกได้ปฏิบัติมานะคะ ก่อนที่จะได้รับประกาศว่าเข้าถึงสภาวะแห่งความเป็นพระโสดาบันแล้ว ใช้เวลา 3 เดือนค่ะ เริ่มแรกในการฝึกการปฏิบัติก็จับภาพพระ ได้ถนัด พอประมาณ แต่ว่าไม่มีความละเอียดยังไม่มีความใส สักเท่าไหร่ก็ อาศัยการฝึกการปฏิบัติตามที่อาจารย์ท่านแนะนำทุกประการ ตั้งแต่ตื่นเช้านะคะ ฝึก น้อมขอพระเมตตาขอพระบารมีขอพรค่ะให้ฝึก จับภาพพระได้อย่างแจ่มใสชัดเจน แต่ว่าในช่วงแรกก็แจ่มใสบ้างไม่แจ่มใสบ้างแล้วก็ แทบจะไม่มีความต่อเนื่อง เลย แล้วก็มีอุปสรรคในชีวิตในช่วงนั้นก็ทำให้มีความรู้สึกท้อแท้ เบื่อหน่ายแล้วก็ยังมีความ สงสัยมีความเอ๊ะมีความเอะใจว่าเราจะทำได้ไหมเราจะปฏิบัติได้ไหม เราจะ ชาตินี้เราเกิดมาเราจะได้ บรรลุเราจะได้ประสบความสำเร็จอะไรกับเขาบ้างไหมเราก็มีความสงสัยในช่วงการฝึกช่วงแรกๆแต่ก็ได้รับคำแนะนำจาก ครูฝึก เป็นอย่างดีมาตลอดเลยให้คำแนะนำแล้วก็ปฏิบัติตามค่ะตั้งแต่ การแผ่บุญการถวายบุญการขยายบุญเล็กให้เป็นบุญใหญ่ค่ะ แล้วก็การ ขอขมาพระรัตนตรัย การลา พระพุทธภูมิก็ทำตามขั้นตอนทุกประการที่ครูบาอาจารย์แนะนำแล้วก็ก่อนนอนค่ะมีการแผ่บุญแผ่เมตตา เข้าไปในห้องดอกบัวนะคะก็อย่างต่อเนื่องค่ะอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอทุกวัน แต่ก็ ทำการแผ่เมตตาบ้าง นะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับ ผู้อื่นบ้างคนป่วยคนที่สุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ขอเมตตาเราเราก็ฝึกนะฝึกในการแผ่เมตตา ทำอย่างนี้ค่ะ ต่อเนื่อง นะคะต่อเนื่องอาจจะ ไม่ได้ตลอดทั้งวันตลอด ทุกๆวินาทีนะหรือว่าเป็นนาทีอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ ต่อเนื่องขนาดนั้นนะคะแต่ว่าฝึก ไปควบคู่กับการนั่งสมาธิ นะคะแล้วก็แผ่เมตตาเนี่ย อุทิศบุญกุศลเนี่ย พยายามทำตลอดเลยนะคะ จนกระทั่งว่าผ่านไป3 เดือนนะคะ ครูฝึกก็ ให้โอกาสเราเนี่ย นะคะได้ตรวจเช็คสภาวะจิตกับท่านอาจารย์ ก็ครั้งแรกนะคะที่เข้าห้องออกอากาศ ก็ยังไม่ผ่านนะคะอาจารย์ก็ให้เวลา3 วันนะคะให้เราแบบเหมือนตั้งใจให้สุดอะฝึกให้เข้มข้น ก็กลับไปทำก็มีความท้อนะคะใน3 วันเนี่ย มีความท้อจนกระทั่งว่าเราเนี่ย ช่วงที่ใกล้ที่จะได้เข้าถึงค่ะเราก็มีความรู้สึกเห็นภาพสมเด็จองค์ปฐม เราก็เลยน้อมกราบขอพระเมตตาขอบารมีท่านเลยแล้วก็ คือเหมือนปล่อยวางช่วงนั้นว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แค่นั้นค่ะ แล้วประกาศ ก็ออกมาค่ะเราก็มีความปิติมากๆนะคะ ปิติ ดีใจที่เราฝึกได้ปฏิบัติได้ผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทำอย่างนี้ค่ะอย่างต่อเนื่องเลยค่ะนะคะฝึกตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเลย แล้วก็วันหนึ่งเราก็จะได้ ประสบความสำเร็จนะคะยังไงเราก็ประสบความสำเร็จแน่ๆเมื่อเราตั้งใจฝึกตั้งใจปฏิบัติค่ะขอแชร์วิธีการฝึกนะคะเพื่อ เข้าสู่กระแสแห่งพระโสดาบันเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ